สองวงสองเวทีสองแบบสองสไตล์เลย ของโตเกียวมิวสิกนะครับ โตเกียวมิวสิกก็จะเป็นคอนเสิร์ต วาไรตี้หมอลำฟิวชั่นใหม่นะครับของใจเกินร้อยก็จะเป็นหมอลำมู มาถึงแล้วนะครับผมบ่ได้เข้าบ้านเลยเพราะว่ามื้อเช้านี่ออกจากขอนแก่นเกือบ 11 โมงนะครับ ก็เลยแบบถ้าสมมุติว่ากลับเข้าบ้านที่จริงบ้านก็อยู่ใกล้ๆนี่ฮะ บ้านก็อยู่ใกล้ๆนี่แต่ว่า ย่านออกมาแล้วรถติด บ้านอยู่คลองสองนี่เองครับผม แต่ว่ามาจากขอนแก่นแล้วก็เข้ามาที่งานเลยนะครับไม่ได้เข้าบ้าน สวัสดีครับผมช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ผมบ่ฮู้ว่า เฮ็ดกลุ่มปิดได้ผมก็เลยบ่มีทีมไลฟ์มานำเด้แต่ว่าผมสิเอาโทรศัพท์ไลฟ์ในกลุ่ม EP 7นะครับซึ่งเฮาเป็นกลุ่มเหมาเดือนธันวาคมอ่ะ สิมีไลฟ์ใหญ่เดือนธันวาคมนะครับ ไลฟ์เต็มรูปแบบของเรา EP ที่7ที่8ที่9ที่จะไลฟ์เดือนธันวาคม ที่จริงงานนี้มันเป็นงานสองวงเล่นนำกันเนาะผมบ่รู้ว่าไลฟ์ได้เพราะตอนนั้นมากับระเบียบมันก็ไลฟ์บ่ได้ไหมครับทางระเบียบเพิ่นก็บ่ให้ไลฟ์แต่นี่เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราโพสต์ว่าของเรามีไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็บ่เป็นหยังครับท่านผู้ใดอยากสนับสนุนเฮาก็ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ไลฟ์บรรยากาศ หน้าเวทีให้ดูเลยนะครับก็ทั้งสองวงทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ หมอลำใจเกินร้อยเลยนะครับ125 บาทสำหรับรอบ EP 7กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยหรือจะซื้อเหมาไว้เดือนธันวาคมก็355 บาทครับ เพิ่งฮอดเด็ก ประมาณ10 นาทีนี่แหละพี่น้อง ส่งข้อความบอก เมียแล้วก็จังไลฟ์สดบอกน้ำมูเจ้า <laughs> นอนหลับมานำทางครับ อยู่ที่สนามกินซ่าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับผม ใช่นะเด้อ ใช่นะแล้วก็ออกมาตะเวนด้วยครับ วงของท้าวบิ๊กเพิ่นสิเล่นก่อนนะครับเริ่มทุ่มหนึ่งฮอด3 ทุ่มนะครับใจเกินร้อยสิต่อจาก3 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะครับแล้วก็บิ๊กต่อจาก5 ทุ่มไปถึงเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ของใจเกินร้อยจากเที่ยงคืนไปฮอดตีหนึ่ง ครับผมแชร์แล้วครับขอบคุณนะวันนี้เล่นสลับกันนะแต่ว่าพรุ่งนี้เล่นเต็ม skill ทั้งสองวงก็คือเล่นไปพร้อมกันเลยมืออื่นแต่ว่ามือนี้เล่นสลับกัน สวัสดีจ้าน้องบอยสวัสดีครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วซอยแชร์ให้หน่อยเด้อครับผมแชร์ให้หน่อย เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศจังหน่อยแต่นี่ขอขึ้นมาถึงรถ ก่อน สวัสดีน้องบอยไวจังถึงกทมออกจากขอนแก่นมา 11 โมงครับ เคยเจอที่วัดหลวงพ่อรวยอุ้ยหลายปีแล้วใช่ไหมครับหลายปีแล้วตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดไหมนะฮะ เสียดายน้องเพชรน้องพลอยไม่ได้มาครับไม่ต้องเสียดายครับผมไม่ ลูก ให้เขาอยู่บ้านนั่นล่ะ ติดตามได้อยู่ครับเบิ่งทั้ง เพจแม่แตนได้อยู่ แต่ว่าท่านได้ถึงไว้อันควรกับมาได้เป็นบางงานอีหลีคันสิมาตลอดนี่ตายเลยครับ มาตลอดนี่ตายเลยบ่ได้สร้างหยังแล้วสิคุ้ม ตะกันงุมงุมเศร้าๆอยู่กับลูกนี่ก็บ่ได้เฮ็ดงานเด้ แล้วก็ลูกก็สิบ่ได้พักผ่อนแม่ครับแม่จ๋า เอื้อยพิจารณาแบบ <laughs> พิจารณาซอยกันแน่ เอื้อยทั้งหลายแม่ ทั้งหลายครับ วันนี้ก็ สลับกันเล่นนะครับ สองวงสอง สไตล์เนาะสองรูปแบบนะครับแฟนคลับเฮากับมาทั้งสองวงนั่นแหละมา เห็นกันเห็นหน้าเห็นตากันมื้อนี้ รอในกลุ่มแล้วค่ะขอบพระคุณครับ ครับผม กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มแฟนคลับบ้านเฮาอยู่ไสเหมิดน้อนี่ เหมารอดูไลฟ์แถมคืนนี้เดี๋ยวผมก็จะไลฟ์ในกลุ่มเดี๋ยวผมก็จะไลฟ์พูดคุยในกลุ่มแหละแต่เดี๋ยวช่วงเย็นๆก่อนเดี๋ยวผมสิออกไปเบิ่งคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกหน้าเวทีเดี๋ยวผมไปไลฟ์ในกลุ่ม <laughs> เหมาแล้วรอดูคืนนี้จ้าครับผม วันนี้คงสนุกแน่นอนรอเข้ากลุ่มแล้วขอบพระคุณครับเดี๋ยวผมขอดึงเข้ากลุ่ม ใครที่ ยัง เข้ากลุ่มไม่ได้นะครับโอนแล้วแต่ยังเข้ากลุ่มไม่ได้รีบแจ้งมาตอนนี้เลย ไล่ขึ้นคำถาม ไล่ขึ้นคำถาม กสิประมาณนั้น ขออนุญาต ดึงเข้ากลุ่ม มีของขายไหมลูกตั้งบูธเลย ได้เท่าไหร่ก็ดี วันนี้มีบอสแคร์แล้วก็ปุริสายอยู่หน้าเวทีเหมือนเดิมนะครับ เมารอแล้วจ้าครับผมเมาตลอด ตอนนี้อยู่ในกลุ่มเราก็ กี่คนแล้วนี่ ป้าดคุณใหม่พัชรีเพิ่นคือ หมานโคราชแท้ปีนี้งานวันที่6ครับของไทยบ้านแลนด์นะฮะ6 ธันวาคมปกติเป็นงานไทยบ้านแลนด์ที่ อุบลที่ศรีสะเกษนะครับเพิ่นจองไว้แล้วที่นี่เพิ่น จัดงานไม่ได้นะครับก็เลยเลื่อนไปครับพอดีผมโพสต์เมื่อเช้านี้ก็มีเจ้าภาพเขามาสวมแทน โอ้ยขอบคุณหลายๆครับที่เมตตาแฟนคลับโตเกียวก็มาซื้อ กลุ่มปิดเราเหมือนกันนะครับขอบพระคุณหลายๆนาฮักหลายครับ นาฮักหลาย สื่อเบิงทั้งสองวง ของโตเกียวนี่เพิ่นเป็นไหลใหญ่ผมบ่รู้ว่าเพิ่นมีไหล ผมบ่รู้ว่าเพิ่นมีไหลเพราะมันเป็นงานสองวงเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีแฟนคลับที่หนาแน่นของเพิ่นอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยบ่ได้เตรียมโตมาแต่ว่าผมก็สิไล่แถมในกลุ่มเหมา กลุ่ม EP 7ของเดือนธันวาคมอะครับก็สิไล่ในกลุ่มทั้ง4มือเลยนี่แหละไป4มือ บอยอ่านในค่ะแม่ประกอบครับผม แต่เฮากะบ้านเฮากะสนับสนุนกันเด้อครับ เข้ากลุ่มเฮาเด้อผมก็บ่ได้เตรียมตัวใครอยู่ได้เปิดกลุ่มไว้ ล่วงหน้าไป2มือแล้วก็เลยได้นี่ พี่เข้าแล้วค่ะขอบคุณครับ ใจดีแท้ นะครับแต่ก็ได้บรรยากาศเหมือนเดิมนะ ผมสิเอา iPhone 17ไหล ตอนนี้อยู่ในกลุ่ม 1,300 คนครับ ในกลุ่ม 1,300 คนแล้ว แม่จะไปวันที่1ที่มีนบุรีครับผมเดี๋ยวเจอกันครับมีนบุรีเราเล่นวงเดียวแต่วันนั้นแหละก็ควรจะมาอีกวันหนึ่งเช่นเดียวกัน นะครับมาทุกวันได้ยิ่งดี อยากเข้ากลุ่มค่ะแต่ช่วงนี้ไม่สะดวกจริงครับไม่เป็นไรครับผมแต่ซื้อเป็นรอบก็ได้นะครับซื้อเป็นรอบก็125 บาทหรือ127 บาท127 บาทนะครับซื้อรอบ EP 7หรือจะเหมาไว้เลยเดือนธันวาคมก็355 บาท รัก EBPP ขอบคุณครับ <laughs> เช็คชื่อเด้อโอ้ยมาเนี่ย เฮาไทยพี่น้อง บ่ถิ่มกันเด้ <laughs> ครับผม เมืองหลังเวทีครับหลังเวทีเดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่ง นี่หลังเวที เวทีเถ่าบิ๊กอยู่ฝั่งนั่นนะครับของเฮาอยู่ฝั่งติดถนนฝั่งของเราอยู่ติด ฝั่งฟิวเจอร์นะครับของน้องบิ๊กอยู่ติดถนนอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ อยากเข้ากลุ่มค่ะแต่ไม่สะดวกครับแม่ โอ้รอบหน้าขอให้คุณแม่สะดวกนะครับขอให้ ได้ ปัจจัยได้โชคได้เงินได้ทองมาเยอะๆนี่อย่างไรนะ ขอบคุณค่ะที่อ่านคอมเมนต์แม่ครับผม หน้าใครอึงลึงอยู่นอนหัวกระตื่นหน้างานบัตรเท่าไหร่จ้ะน้องบอย260ครับ สวัสดีจ้าซื้อตอนเย็นครับผม เข้ากลุ่มให้หน่อยผู้ใดยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มมาเอื้อนแล้วนี่ครับ น้องบิ๊กแลนด์เล่นโอ้เพิ่นมาแล้วบ่ ขอน้องไผ่เข้าห้องน้ำ นี่เด้อค่ะ อ๋อได้เลยเพราะหลังเวทีมันชนกัน หลังเวทีติดกันเลยครับ <laughs> มีไลฟ์ของโตเกียวแต่แม่แต่ให้กำลังใจทั้งสองวงเลยดีมากๆเลยนะฮะคือผม ไม่ได้เตรียมทีมไลฟ์ใหญ่มาแต่ว่าก็จะเอาโทรศัพท์นี่แหละไลฟ์เพราะตอนแรกคิดว่าไลฟ์ไม่ได้เข้าใจแบบนั้น นะครับแต่แฟนคลับโตเกียวกับน่ารักหลายครับสื่อทั้งของโตเกียวแล้วก็ มาอุดหนุนของบอยอีกนะครับวันนี้ก็ถือว่าเราได้มาฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ทำความรู้จักกัน เข้ากลุ่มไปรอแล้วจ้าครับผม ของเพิ่นกลุ่มปิดเพิ่นเฮ็ด คึกคักตลอดนะครับของโตเกียวมิวสิก คึกคักเสมอต้นเสมอปลาย ของเฮากะ ตามสถานการณ์นะครับ งวด รอบบางรอบกับหมานบางรอบก็ ไปเรื่อยๆ <laughs> ขอบคุณครับครับผม สองแบบสองสไตล์ครับวง คอนเสิร์ตน้องของน้องบิ๊กนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า คอนเสิร์ตวาไรตี้หมอลำฟิวชั่นใหม่แม่นบ่ครับ ของใจเกินร้อยก็สิเป็น งานโชว์แหละครับเป็นหมอลำเรื่องต่อกลอนนะครับก็สิเป็นหมอลำมู ดีใจด้วยจริงๆเห็นมีงานเข้ามาเยอะๆ ที่จริงงานก็สม่ำเสมอมา10 ปีแล้วครับที่เป็นงานมาแบบนี้ นะครับที่เป็นวงใจเกินร้อยมากอ่ะได้รับความเมตตาอาจสิบ่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายแต่ว่าก็เป็นวงที่มีพี่มีน้องแบบมีงานอยู่ตลอด กลุ่มปิดต้องก็เฮ็ดมา พร้อมๆกันกับของท้าวบิ๊กครับกับของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮ็ดมาพร้อมๆกัน นะครับของมุตวาของผมนับหนึ่งใหม่ทุกปี เริ่มนับ EP ที่1ใหม่ทุกปีแต่ถ้าจะรวมจริงๆก็ตอนนี้ EP ที่272นะครับถ้าจะรวมมั่งแต่แหลกๆเลยนะครับ เคยทำสถิติสูงสุดตอนนั้นจับคู่กับแอน รอบนั้น 30,000 กว่าคน นะฮะ 30,000 กว่าคนเคยเห็นสถิติสูงสุด แต่ว่ามันก็เปรียบเทียบไม่ได้นะครับกับช่วงที่เป็นโควิดคือโควิดเนี่ย มันออกแสดงบ่ได้แม่นบ่ครับเราก็ได้สนับสนุนกันแล้วก็ได้เห็นกันแค่ทางออนไลน์เท่านั้นนะครับช่วงนั้นก็ ผู้ใดเฮ็ดก็คึกคักกันเมิดครับทั้งสาวน้อยทั้งของนายบิ๊กเรื่องของใจเกินร้อยนะครับก็เป็น3วงหลักๆที่ สามารถทำกลุ่มปิดได้นะครับได้ อีก5 นาทีเจอกันในกลุ่ม <laughs> ทั้งของน้องบิ๊กทั้งของใจเกินร้อยทั้งของสาวน้อยนะครับก็ได้ยอดกัน พี่น้องก็สนับสนุนกัน คึกคักนะครับแต่พอช่วงออกงานมาแต่ละวงก็เดินสายไปพบปะทุกคนทุกสถานที่ทั่วประเทศนะครับเราก็ได้เจอกันง่ายได้เจอกันบ่อยนะครับมันยอดมันก็สิลดลงทุกวงล่ะครับ ของเฮาก็ยังถือว่าใส่ได้อยู่ครับแต่ยังเหนียวแน่นอยู่รอบนึงก็ 3,000 ถึง 4,000 คนพ่อแม่พี่น้องให้การสนับสนุน นะครับก็ ยังพอเฮ็ดได้อยู่ นะครับบางวงมันเศร้าเฮ็ดไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีของโตเกียวมิวสิกแล้วก็ของใจเกินร้อยของ พี่บอสโจก็ทำบ้างนะครับอาจจะไม่ได้ทำสม่ำเสมอเหมือนเดิมแต่ของเรายังทำสม่ำเสมออยู่ก็คือจัดเป็นเหมาทุกเดือนนะครับเหมาเดือนละ3 EP 3 EP ซื้อเป็นรอบก็ได้ซื้อเหมาก็ได้ นะครับฉะนั้นรอบนี้ ขอบคุณแฟนคลับโตเกียวที่ซื้อกลุ่มปิดใจเกินร้อยขอบคุณครับ นี่ตอนเขาตอนรับเอากันเด้อสองบ้านเฮามื้อนี้ถือกัน <laughs> สองบ้านเฮามื้อนี้เป็นครอบครัวเด้อมื้อนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ นะครับมาอุดหนุนของใจเกินร้อยน้ำครับของใจเกินร้อยกับไปอุดหนุนของโตเกียวน้ำคือกัน นะครับ แต่ผมจะ ไลฟ์ ในกลุ่มนะครับพูดคุยทักทายตอบคอมเมนต์ในกลุ่มด้วยนะครับแต่ของเรามันจะเป็นกลุ่มเหมาเหมาเดือนธันวาคม นะครับเพราะว่าเขาไหลรอบ on tour เนี่ยที่ประชันสองวงนี้เราไม่ได้เตรียม นะครับบ่ได้เตรียมแต่ว่ากสิไปไล่ในกลุ่ม EP 7นะครับฉะนั้นก็ทุกคนที่ซื้อบัตรกลุ่มปิด EP 7ก็ถือว่าได้สนับสนุนคอนเสิร์ตรอบนี้แล้วก็ได้เข้าชมบรรยากาศด้วยนะครับ ฝาก พี่ๆแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับผม บ้านเฮาก็อย่าแผ่วเด้อของเพิ่นบ่แม่นได้เป็นหมื่นละติของเฮาได้1,000นี่ ซื้อตั้งแต่เริ่มจนถึง ซื้อตั้งแต่เริ่มวันแรกเดี๋ยวผมดูในกลุ่มก่อน ตอนนี้ 1,300 คนครับ ตอนนี้ 1,300 คนอยู่ในกลุ่มแอดมินกับขยันขยันเด้ บอสเจ้าอย่าเซาเฮ็ดกลุ่มปิดเด้อข่อยใจสิขาดแท้ๆมันบางคนอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างภาคที่ไม่ค่อยได้เจอกันก็ยัง ต้องพึ่งต้องอาศัยแบบกลุ่มปิดอยู่ในการได้เจอกัน ต้องสิไปทางใดเอาฮอเข่าเป็นทุนก่อนเด้อ งง แม่อธิบายขยายความแน่ <laughs> แม่ติดธุระดูย้อนหลังนะคะจะบอกแบบนี้ครับทุกคนอันเนี้ย คือดูย้อนหลังได้ภายใน1 เดือนนะไลฟ์แต่ละไลฟ์เดี๋ยวนี้ของเป็นทุกคน แพลตฟอร์ม Facebook มันจะมีเวลาให้ไลฟ์สดเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่เดือนหนึ่งแล้วมันก็จะหมดอายุมันจะตัดไปเองโดยอัตโนมัติมันเป็นแบบนั้นนะครับ FC น้องบิ๊กนะครับพรุ่งนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้ดูใจเกินร้อยยินดีต้อนรับฝากเนื้อฝากตัวไว้แนวไว้ด้วยนะครับ ของโตเกียวจะ 5,000 แล้วป้า คักอีหลีแฟนครับ เปิ่นใจร้อยกับ คักคือกันนะครับ เฮากับบ่เพียวเด้อเฮาต้อง <laughs> บอสอย่าหยุดทำกลุ่มปิดนะ ผมนอนหัวกระตื่น <laughs> วันนี้นะครับเล่นสลับกันแต่ว่าพรุ่งนี้ก็คือเล่นพร้อมกันเลยวันนี้คือด้วยสถานที่มันแคบด้วย นะครับคือน้องบิ๊กศิลปินแล้วก็หลายเนาะ คันสมมติว่าอย่างเช่นวันนี้เล่นคนละ2 ชั่วโมงครึ่งเล่นคนละ3 ชั่วโมงนะแชร์กันคนละ3 ชั่วโมงเนี่ยจากทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนเนี่ย แต่ละวงก็ปรับสคริปต์ใหม่เอาแบบกระชับสุดเอาแบบเอาที่มันดีที่สุดของแต่ละวงมาโชว์ ยังไม่ถึงหมื่นจ้าโตเกียวจะถึง 5,000 สนับสนุนกันเยอะๆนะมันเป็นการสร้างตำนานแบบ หาโอกาสยากมากที่จะได้มาเจอกันแบบนี้คือตอนแรกคือพระประแดงอาเขตไอพระประแดงโปรโมชั่นเนี่ยเขาจะดิวคิวของผมเนี่ยคือผมอยู่กับพระประแดงโปรโมชั่นคุณยุทธเนี่ยครับมาตั้งแต่ปีแรกอยู่ด้วยกันมา10 ปีแล้วนะครับ เขาจะจองไว้ข้ามปีสมมติว่าเนี่ยอย่างเช่นปีนี้เขาจองของปี70ไว้แล้วเขาจะล็อกคิวศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารหรือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยรอบละ5 วัน 5 วันสำหรับการ on tour เนี่ยปีหนึ่งผมให้คิวเขาปีละ30คิวเขาสิล็อกคิวไว้ ล่วงหน้าไว้ข้ามปีไว้อยู่แล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปแสดงที่ไหนงานอะไรนะครับ บัดที่นี่ก็เลย นี่แหละก็เป็นโอกาสอันดีว่างานนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากเพราะตอนแรกคือผมก็ไม่รู้มาก่อนเนาะที่เพิ่นจองคิวไว้แต่ก็ไม่รู้เลยแหละว่าแต่ละงานไปที่ไหนแสดงอะไรยังไงแต่ว่า เดือนที่แล้วแจ้งมาว่าปะทะกับน้องบิ๊กดีเหมือนกันเพราะว่าเราไม่เคยแบบมันหาโอกาสได้ยากนะทุกคนนะครับแล้วก็บัตรหน้างานก็แค่260 บาทแล้วได้มาเห็นแบบ2 วง2 วง 2 แบบ 2 สไตล์นะครับท้าวบิ๊กเพิ่นกับฟอร์มวงปีนี้ผลงานเพิ่นก็ดีแล้วก็มีศิลปินแล้วก็แฟนคลับเพิ่นค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็ศิลปินน้องๆในวงทุกคน ก็มีแสงมีอะไรก็ได้รับแสงจากน้องบิ๊กนั่นแหละครับแล้วก็มี ศิลปินของ แฟนคลับของศิลปินในแต่ละคนในวงก็ค่อนข้างแข็งแรงเหมือนกัน นะครับกะสีแห้งก็เฮาแฟนคลับเพิ่นนะครับก็คือแบบเหมือนกับเป็นกลุ่มใหญ่ แต่ว่าการแสดงของมันก็สิเป็นคนละรูปแบบเนาะของเฮามันก็สิเป็นฟอร์มหมอลำมูมันก็จะมีงาน คือบุคลากรมันอาจจะ ต่างกันก็คือจำนวนนะครับแต่มันม่วนเหมือนกันแต่ม่วนคนละแบบเราก็ต้องแยกนะอันนั้นเพิ่นเป็นฟิวชั่นใหม่เขาเรียกว่า คอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำฟิวชั่นใหม่แต่ว่าของเฮาเป็น คอนเสิร์ตหมอลำเรื่องต่อกลอนนะครับมันก็สิเป็น คนละลักษณะนะครับแต่ก็ม่วนเหมือนกัน ยินดีต้อนรับแฟนคลับโตเกียวมิวสิกนะครับที่จะมาอุดหนุนใจเกินร้อย มือนี้มา ฝากเนื้อฝากโตครับผมนั่งจามสิลองเพียงอย่างผมโพสขำๆเด้ออย่าด่ามาเด้ นะครับโพสขำๆเพราะว่ามือนี้น้องบิ๊กเพิ่นกับ มื้อวานมื้อก่อนเพิ่นหยุด2 มื้อ เฮ็ดโชว์มาใหม่ว่าซั่นเฮ็ดโชว์มาใหม่ที่สิมาโชว์ on tour เนี่ยรอบเนี่ยครับใจเกินร้อยเนี่ยแล้วก็มีวันนี้มีน้องเบสนะครับน้องเบสคำสิง มา ขึ้นเวทีด้วยใจเกินร้อยนี่มาแตะโตเลยครับบ่มีหยังสู่เลยมีแต่หนองจาม ใจเกินร้อยมีแต่น้องจามสู่นะครับแล้วก็ โตเกียวมิวสิกมีดอกรักแต่ว่าใจเกินร้อยมีดอกทานตะวันนะครับ โตเกียวมิวสิกนี่พี่มีพี่ดอกรักนะแต่ว่าใจเกินร้อยนี่ <laughs> มีพี่ดอกทานตะวัน อันนี้เพิ่นมีดอกรัก บอยศิริชัยมีดอกทานตะวัน บอยศิริชัยมีดอกทานตะวันเด้อจะว่าไผเป็นไผละมุนนี่เล่มือแรงนี่เบิ่งโหลด <laughs> แม่ชื่อ แม่สื่อซอยอยู่จ้าเพราะว่าฮักทั้งอ้ายทั้งน้องอ๋อขอบคุณแม่แอนคนสวย FC น้องนกพงศกรนี่ครับนี่ฮักแพงกัน น้ำเพิงเลือเสือพึงปลา มัดฉาเพิงวาลี สักกุนีเพิงต้นไม้ ยาวไปเลยเดี๋ยวมัน ก็มันเป็น ตำนานใหม่นะก็หาโอกาสได้ยากที่จะได้โคจรมาตั้งเวทีข้างกันแบบนี้ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดมาก่อน นะครับก็รู้สึกเซอร์ไพรส์อยู่ นะฮะ แต่ก็คือมันก็เป็นวงที่ เป็นพี่เป็นน้องกันไหมครับมันก็เลยแบบ สามารถแบบคุยเรื่องงานการประสานงานการอะไรมันก็ไม่ได้ติดอะไรเลยนะครับกับมาซึ่งจริงๆที่จริงแล้วผมก็บ่ค่อย อยากรับงานลักษณะนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเราถือว่าเป็นแบบลูกบ้านเดียวกันเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่นะครับอย่างเช่นมากับระเบียบรอบที่แล้วนะครับก็ที่กินซ่านี่แหละใช่ไหมฮะ อยู่กินซ่านี่แหละมากับระเบียบอันนั้นก็คือพ่อกับลูกเนาะมันก็คุยกันได้เข้าใจกันแชร์กันแบ่งกันเล่น นะครับ บ่อยากให้พี่น้องแบบมองในเชิงเปรียบเทียบหรือแสดงออกในลักษณะของการเปรียบเทียบนะครับเราให้เกียรติซึ่งกันและกันทุกคนรักใครเราก็ เขาเรียกว่าอะไรรักใครเราก็ชื่นชมคนนั้นนะครับแต่เราไม่ ถ้ามารักงานแบบเนี้ยครับเราก็หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบการอะไรมันธรรมดาของเฮาเฮาฮักไผเฮาก็ชื่นชมคนนั้นเฮาก็ต้องเอาคนนั้นมาก่อนแต่ว่าพอมันเป็นงานคู่แบบนี้แล้วมันก็เป็น ค่อนข้างสนิทสนมกันเฮากับเฮ็ดให้คน ทั่วไปเขาได้เห็นเลยว่าโอ้ยครอบครัวแฟนคลับ ใจเกินร้อยกับแฟนคลับโตเกียวเพิ่น มีพลังอีหลีเนาะเพิ่นฮักกันเนาะเพิ่นเป็นพลังบวกให้กับศิลปินเนาะเพิ่น support ศิลปินโดยแท้เนาะทั้งด้านความรู้สึกทั้งด้าน การสนับสนุนในทุกๆด้านอย่างประมาณนี้นะครับ ปีที่แล้วเป็นพ่อปีนี้เป็นน้องครับผมนี่แหละบอยก็เลยอยากมาฝากกลุ่มปิดของใจเกินร้อยด้วยนะครับก็ มี EP 7 ผมจะไปไลฟ์นะครับเข้าไปไลฟ์ในกลุ่ม EP 7 ให้ชม นะครับก็จะเริ่มนี้เลยนะคะอีก6จาก6โมงนี่แหละก็สิเริ่มแล้ว <laughs> แล้วก็ของใจเกินร้อยเราจะไลฟ์ใหญ่เต็มรูปแบบก็คือวันที่25แล้วก็27ใช่ไหมครับแล้วก็คืนเขาดาวนะครับ เหมาของเดือนธันวาคมนี้คือ355บาทแต่ถ้าซื้อเฉพาะรอบ EP 7ที่จะได้ดูคืนนี้ด้วยก็คือ127 บาท กดลิงก์ที่ปักหมุดถามแอดมินก็ได้ครับเพื่อความชัวร์ก่อนโอน อ๋อ23แล้วก็25นะครับมีไลฟ์วันที่23มีไลฟ์เนี่ยที่ทุกคนซื้อเหมาเดือนธันวาคมที่จะดูคืนนี้ ที่ผมจะไลฟ์ในกลุ่มให้ดูคืนนี้ด้วยก็คือมันจะมีไลฟ์วันที่23นะครับมีแอนด้วย25ก็มีแอนอรดีด้วยแล้วก็คืนเขาดาว นะครับ31ธันวาคม นะครับ พระเอกเล็กนางเอกจาม <laughs> เดือนนี้มีโชว์ใหม่ใช่แล้วครับเมาไปเลย355บาท ต้องรับแฟนคลับโตเกียวน้ำด้วยครับเขาไม่ยำใจกันลอยเด้อเดือนนี้ถือว่าเดือนพิเศษได้ดาวโคจรมาเจอกัน ที่แรกผมมาสิกลับบ้านก่อนที่จริงบ้านก็อยู่แถวนี้ครับบ้านผมอยู่คลองสองจะเข้าไปอาบน้ำก่อนนะผมก็ กังวลแบบว่าช่วงค่ำเนี่ย 5-6 โมงรถมันชอบติดหน้าบ้าน ก็เลยถ้าแวะเข้าไปบ้านก็กลัวออกมางานช้า นะครับ ผมก็เลย จากขอนแก่น 11 โมงกะ มาหอดงาน ประมาณ 4 โมง ที่ผ่านมา ก็เลยเข้ามางานเลย ครับ รอในกลุ่มเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเช็คชื่อก่อนเด้อ แฟนคลับบ้านเฮานี่แหล้วต้องมาเป็นหลักให้กันเนี่ย ต้องมาเป็นหลักเป็นฐานให้กันเนี่ยกดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ามาขอบคุณแม่ราตรีอุปเทศนะครับเข้ามา ทีละคนสองคน อันบ้านโตเกียวเพิ่นได้ 5,000 แล้วดิ <laughs> มันก็ถ้าพูดถึงแต่ก่อนเนาะเขาขายบัตรกลุ่มปิดเนี่ยถามกันกับน้องประจำเลยครับ ถามกันกับน้องประจำรอบนี้เลยเท่าไหร่แต่ก่อนเนี่ยของบอยกับแอนเคยเห็นสถิติสูงสุดตอนนั้นได้ 30,000 กว่านะครับตั้งแต่ หมายถึงในสำหรับที่เป็นของเฮาเฮ็ดมานะครับ 30,000 กว่าแล้วก็ รอบละหมื่นหลักๆกับปีนั่นก็ ทั้งปีอ่ะหมื่นขึ้นทุกรอบ แล้วก็มาหลังๆอ่ะเริ่ม 7,000 6,000 5,000 ปีที่แล้วก็ยังอยู่ 4,000 5,000 อยู่ประมาณนี้ แล้วช่วงปิดวงที่ทำก็ยังอยู่ในเรท 5,000 ก็ถือว่าแฟนคลับเฮาก็ มีพลังในระดับหนึ่งนะครับ ที่ support กัน ขอบคุณครับพี่อะไรนี่ครับ MAESONG สวัสดีครับบอสสวัสดีครับบอสบอย FC โตเกียวค่ะสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวนำแน่ด้วยครับผม <laughs> อ๋อนี่ไงมี FC โตเกียวเข้ามาในกลุ่มซื้อกลุ่มปิดให้เราด้วยขอบคุณนะครับนี่เพิ่นโพสต์ในกลุ่มแล้ว กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ พี่เค้กสวัสดีครับวันนี้บอสได้กำไรมาเต็มเด็มันสิมีคนจอบด่ามาอยู่ดิอันหมายถึง อัน แฟนคลับ บอยศิริชัยนี่แหละชื่อบังออนอะไรนี่ อันผมโพสต์งานเนาะคุณครับว่า อันวันนี้รู้สึกว่า จะมีความสุขเป็นพิเศษนะอย่างประมาณนี้นะ <laughs> นี่ไหมมารอบนี้ดูน้องบอยมีความสุขกว่าครั้งทุกครั้งเลยนะมาสันอเลิศทุกเทื่อแหละแนวเฮาต้อง เฮาสิมาให้คนเบิ่งติสิมาเศร้าสิมาหงอยจังไดเนาะเฮาต้องสร้างความตื่นเต้นให้คนอยากมาเห็นมาพอ อย่างน้อยคือเราต้องช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับคนจ้างคนจัดงานเพราะ จะมีความสุขจริงๆก็ต่อเมื่อขายบัตรได้บางออนหายหน้าหายตาไปนานเลยนึกว่าตายไปแล้วยังสบายดีอยู่ใช่ไหมผมเลยถามข่าวเล่านะถือโอกาสถามข่าวเล่า